สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบพ้อกับผมบ่าวเอฟเนาะครับวันนี้ผมก็ได้แนวมาสู่กินแซ่บๆเนาะครับมื้อนี้ได้ยำทะเลเส้นแก้วครับ เบิ่งเนี่ยนะครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับ ทะเลมื้อนี้มีกุ้งกับปลาหมึกแล้วก็ปูอัดเนาะครับ แล้วก็ใส่เส้นแก้วมานำพร้อมเนาะครับ มามาครับมากินยำทะเลเส้นแก้วแซ่บๆนำกันเนาะครับนี่หรือยำเส้นแก้วล่ะครับ เห็นเขาว่ามันแซ่บนะก็เลยลองเอาซื้อมาเฮ็ดกินเบิ่งเนาะครับ กรุบๆเลยครับ ผักมื้อนี้ก็มีแตงกวา สลัดกรีนโอ๊ก ดอกอัญชัน หอมหน่อยนึงครับ กุ้งตัวใหญ่เด้งๆเลยครับเนี่ยหวานครับ แซ่บแห้ง เผ็ดเปรี้ยวหวานครับ ปลาหมึก ใส่ทั้งช้อนทั้งมือแหละเรื่องแซ่บแซ่บครับกุ้ง ดังกึดกึดอยู่ <laughs> มามาครับมา แซ่บครับ สุดยอดเลยครับ บ่เคยกิน เห็นเขาว่ามันแซ่บก็เลยลองเบิ่งเนาะครับ หมูสับกะแซ่บคือกัน โอ้ คือตักยากแท้ล่ะ กะสิบ่พ้นมือหยิบเอาคือเก่า ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ